พระจันทร์วันเพ็ญมาฆะ วันพระสิบห้าดิถี เดือนสามบำเพ็ญความดี พระศรีโอวาทสัทธรรม แด่พระอรหันต์เอหิ มุตติพ้นตามพระสัม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบนำ ทรงพร่ำโอวาทปาติโมกข์ ทรงห้ามทำบาปทั้งปวง ตัดห่วงบ่วงรักวิโยค เจริญกุศลทรงโปรด ละโศกเศร้าหมองแห่งจิต ทรงตรัสอย่างามคาถา สามคราอาภรณ์วิจิตร ทรงมุ่งสั่งสอนบรรพชิต ตั้งจิตอดทนข่มใจ ทรงห้ามทำร้ายผู้อื่น ชื่นมื่นในจิตผ่องใส จงอย่าข่มเหงใครๆ วิเหไถหาใช่สมณะ อย่ากล่าวว่าร้ายผู้อื่น สดชื่นให้สมเป็นพระ อย่าเที่ยวรังแกใครดัก สังวะวะสำรวมอินทรีย์ ปาติโมกขะสังวรศีล คือถิ่นพักใจสุขี สำรวมอาหารสถานที่ เอกีจิตเอกสงัด นี่คือคำสอนพุทธ วาทะหลายองค์ทรงตรัส ผิดถูกพระองค์ชี้ชัด ธรรมรัตไตรกวี ทรงปูพื้นฐานธรรมะ ท่ามกลางจันทฉาดสี อารามงามธรรมจารี จตุรงคีดิถีเพ็ญ ทรงฝากพระธรรมคำสอน แก่หมู่นิกรทุกเข็ญ ให้หมั่นพากันบำเพ็ญ ดับเวรสิ้นทุกข์สุขนิรันดร์